ยัง
เลขเลขวิ่งแล้ว
โอเคครับผม ยินดีต้อนรับสู่แฟนเพจส่วนตัวครับผมได้ยินเปล่าโอเค test test โอเคสวัสดีครับคุณอภิคม E5 นะครับผม ครับวันนี้เราจะมาถามคุณอภิคมสัก5คำถามครับผม ข้อแรก ขอถามว่า คุณรู้จัก แฟนเพจหมิวไหม
อ๋อรู้จักครับผม รู้จักครับ
คุณข้อ2ครับคุณมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแฟนเพจบ้าง
อ๋อก็ รูปเยอะดีครับ
รูปเยอะดี
ใช่ครับ น่ารักดีครับผม
ข้อ3รู้จักหมิวตัวจริงไหม
อ๋อรู้จักครับผมภาคเดียวกัน
นะครับตอบคนกันเนาะ ข้อ4คิดว่าหมิวเป็นคนยังไงตอบได้ครับอันนี้อิสระไม่ต้องกลัวหมิวด่า
อ๋อจริงๆก็ยังไม่เคยคุยตัวจริงนะครับแล้วก็ ครับไม่รู้ครับ
แมวข้อสิงนะฮะ คิดว่าหมิวอ้วนไหม
ไม่น่าจะอ้วนครับดูจากในรูปแล้วครับผม
สัมภาษณ์อะไรกันนะคะ
ก็ข้อต่อไปนะครับ ถามอะไรดีวะลืมเลย
ครับ
ถามว่าอะไรวะแล้วถาม8ข้อถามอะไรบ้างวะ อ๋ออยากถ้าคุณคิดว่าอยากให้หมิวถ่ายรูปได้ไงบ้างครับผม
เฮ้ยอย่าดื้อ
อะไรนะครับ
จะทำให้หมิวอยากถ่ายรูปได้ไงบ้าง ปกติคุณจะเห็นหมิวไม่ค่อยจะชอบถ่ายรูปใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
คนนี้วิธีทำให้หมิวอยากถ่ายรูปไงบ้างครับ
บังคับครับบังคับมาถ่ายครับ
ผมขู่เนี่ยครับ
ไม่รู้ ไม่รู้
ครับ บังคับเลยนะครับผม
ครับ
ก็ ข้ออะไรแล้ว อารมณ์เราถามได้บ้างวันนั้น
ตกลงเรื่องวัน
โอ้เยอะจำไม่ได้
อังคาร
วันจันทร์27อันนี้ถูก
มันจะ 27 แล้วทำไมอันนี้ถึง
มันนึกว่า 8-9 ข้อ
คิดว่าเพื่อนเพื่อน
ได้บอกว่า
เขาพิมพ์ผิด
ของ หมิวเพื่อนเพื่อน
บอก
อ๋อรีบ
เพื่อนของ
เขาบอก
อ๋อ
เลือกอะไร
หมิวเป็นไง
คิดว่าแอดมินเป็นคนยังไงบ้าง
อ่า
อ๋อครับผมคงจะเป็นพวก
นอน 506
ชอบแอบถ่ายอะไรเงี้ยครับ
แต่เราเลือกอะไรไม่ได้
ไม่รู้จักเหมือนกันครับ
เราไปดู
ไม่เคยเจอตัวจริงครับ
แน่ใจนะฮะ
ครับ
ไม่เคยเจอจริงเหรอ
ไม่อะไม่รู้จักนะฮะ
นะ
แล้ว
นะ
อะไรดีวะ ถามอาคิดว่าถามคนหน่อยดีวะ อาจะจีบหมิวได้ไงวะ
ฮะฮะฮะ อะไรนะ
ถ้าคุณ จะจีบหมิวคุณจะจีบยังไง
อ๋อก็เข้าไปเจ้าแจ๊ะเจ้าไม่ใช่แล้ว
ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูก่อน
พอครับพอเราจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ก่อน
เอาสักหน่อยนะถ้าคิดว่าก็คิดว่าไม่ต้องจีบจริงๆหมิวไม่ว่า ผมขั้นกลางอยู่ จะจีบหมิวนี่จะจีบยังไงอะ
นะฮะ จะดูอะไร
ไม่รู้ได้ข่าวว่าสาวเยอะนี่
ไม่จริงครับไม่จริง
เอาคิดว่า
โอ้ยไม่รู้จะตอบไงไม่รู้อ่ะ ว่า ว่า ว่า
อีกสักข้อ ถามอะไรอีกอะ
แม่งบอกห้าข้อ ตอนเนี้ยคนที่ดูแลขบวนอ่ะ
โอเคครับจบแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย
เหลือ 4ขบวนแล้วขบวน
Valentine Productions. Valentine Productions.